ชายหนุ่มวัย 28 ปีเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดหรูแห่งหนึ่งในใจกลางเมือง คอนโดนี้ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทันสมัย มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา ห้องของเขาอยู่บนชั้น 17 วิวสวยงาม มองเห็นทั้งเมืองจากระเบียง ห้องถูกตกแต่งเรียบร้อยด้วยเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว และห้องน้ำขนาดใหญ่ที่มีกระจกบานใหญ่ และช่องลมระบายอากาศสูงอยู่เหนือโถสุขภัณฑ์ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบสำหรับเขา คืนแรกผ่านไป โดยไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งคืนที่สอง เวลาประมาณตี 2ขณะที่เอกกำลังจะเคลิ้มหลับ เขาได้ยินเสียงบางอย่างมาจากห้องน้ำ เสียงที่ลอดมาจากช่องลม เป็นเสียงหายใจแผ่วๆตามมาด้วยเสียงคร่ำครวญเบาๆจนเขาขนลุก มันฟังเหมือนเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ ด้วยความง่วงและคิดว่าอาจเป็นเสียงจากห้องข้างๆ เขาจึงพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ในคืนต่อมาเสียงนั้นกลับดังขึ้นและชัดเจนมากขึ้น จนเขาสามารถแยกแยะได้ว่าเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความทรมาน ราวกับมีใครบางคนกำลังถูกทำร้ายอยู่ เอกเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาตัดสินใจไปถามนิติคอนโดเกี่ยวกับห้องข้างๆ ที่เสียงนั้นดังมาจากนิติชายวัยกลางคนชื่อพี่ชัย ทำหน้าลำบากใจเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า ห้องข้างๆไม่มีใครอยู่มาหลายปีแล้วครับ คุณเอกนานๆทีคนก็ถามถึงเสียงจากห้องนั้น แต่ผมเองก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆนะ เอกเริ่มสงสัยมากขึ้น เขาจึงตัดสินใจไปถามคนดูแลความปลอดภัยของคอนโด ซึ่งเป็นชายสูงวัยชื่อ ลุงดนัย ลุงดนัยถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเล่าความจริงให้ฟังว่า ห้องข้างๆเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เธอชื่อ พลอย เป็นสาวสวยอายุราว 25 ปี ทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง เธออยู่ที่นี่กับแฟนของเธอ แต่แล้ววันหนึ่งเธอหายไป คนในคอนโดเห็นแฟน เธอขนของออกไปอย่างรีบร้อน จากนั้นห้องก็ถูกปิดตายไม่มีใครมาเช่าอีกเลย เอกขอให้ลุงดนัยช่วยพาไปดูห้องนั้น พวกเขาใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไป ภายในห้องมืดและเต็มไปด้วยฝุ่น เฟอร์นิเจอร์ยังอยู่ครบ แต่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลักฐานหนึ่ง ที่ทำให้เอกต้องขนลุกคือช่องลมของห้องน้ำห้องนี้ เชื่อมกับห้องของเขาโดยตรง และบนผนังห้องน้ำ มีรอยขูดเป็นทางยาวพร้อมกับคราบสีดำที่ดูคล้ายเลือดแห้งๆคืนนั้นเอกกลับมาที่ห้องของตัวเอง พร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง เขานั่งมองช่องลมของห้องน้ำคิดทบทวนถึงสิ่งที่ได้รู้มา ไม่นานเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมเอกตัดสินใจใช้ไฟฉายส่องไปที่ช่องลม และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มีดวงตาคู่หนึ่งจ้องกลับมาที่เขา มันเป็นดวงตาของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดวงตาที่สะท้อนความกลัวสุดขีดเธอขยับปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่มีเพียงเสียงครางโหยหวน ดังลอดออกมา เอกกรีดร้องลั่นรีบถอยออกมาจากห้องน้ำ ในขณะเดียวกัน ไฟในห้องก็กระพริบถี่ถี่เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ และจากช่องลม มีมือขาวซีดโผล่ออกมา เอกรีบวิ่งออกจากห้องและลงไปหานิติโดยด่วน วันรุ่งขึ้นเขาไปแจ้งตำรวจและให้พวกเขาเข้าตรวจสอบห้องข้างๆ เมื่อตำรวจงัดพื้นกระเบื้องในห้องน้ำออก พวกเขาพบศพหญิงสาวในสภาพเน่าเปื่อย ฝังอยู่ใต้พื้นห้องน้ำ มันคือร่างของพลอย หญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมและซ่อนศพไว้โดยไม่มีใครรู้ แฟนหนุ่มของเธอคือฆาตกร และเขาหนีไปได้หลายปีก่อน โดยไม่มีใครสงสัย เสียงที่เอกได้ยินทุกคืน คือเสียงของพลอยที่ร้องขอความช่วยเหลือจากอีกโลกหนึ่ง หลังจากศพถูกนำออกไปทำพิธีทางศาสนา เสียงจากช่องลมหยุดลง และเอกก็ตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดนั้นในทันที แต่คืนสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกจากห้อง ขณะที่เขากำลังจะปิดประตูเสียงกระซิบเบากระซิบเบาดังขึ้นจากช่องลม ขอบคุณ